คุณเคยรู้สึกชนะแบบนี้ไหม มันเริ่มจากวันนั้น
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาประชุมกันนะครับใน เรื่องปัญหาของโรงเรียนนะครับ เรื่อง โรงเรียนปลอดขยะ นะปลอดอบายมุขนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ผมก็ขอจบการประชุมเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ ครูยุครับ ยังไงผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ วิชาภาษาไทยนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคน ตั้งใจทำข้อสอบเนาะแล้วก็ห้ามลอกกันนะครับ
ฉันได้พยายามทำสิ่งต่าง ๆ แต่ก็เหมือนเจอทางตัน แต่ในที่สุดฉันก็เจอทางออก
ตามที่เราได้สอบไปนะครับคะแนนสอบออกมาละผลสอบมาแล้วนะครับ และคนสุดท้ายนะครับ สมศักดิ์ได้100คะแนนเต็มเลยอ่ะคนปรบมือแสดงความยินดีกับเพื่อนหน่อยเร็ว